สามข้อต้องรู้เวลาเป็นรังแค เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยเป็นรังแคอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รู้ในสิ่งที่ตัวเองควรจะรู้เกี่ยวกับรังแคว่าต้องรู้อะไรบ้าง ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าใจผิดว่ารังแคเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ไปโทษกรรมพันธุ์มั่งฮอร์โมนมั่งความเครียดสารเคมีจากการย้อมผมบ้าง ก็ทำให้จับจุดในการแก้ปัญหาไม่ถูก ก็เลยไม่หายขาดจากรังแคสักที วันนี้ผมเลยจะมาบอกจุดที่ต้องรู้เกี่ยวกับรังแคจะได้โบกมือลารังแคได้ถาวรเลย ข้อแรกคือสาเหตุหลักของรังแคเนี่ยเกิดจากหนังศีรษะหมักหมมจากเหงื่อ ก็ทำให้ติดเชื้อราที่หนังศีรษะ แล้วก็ทำให้หนังศีรษะหลุดลอกเป็นขุยทำให้เกิดเป็นสิวทำให้เกิดเป็นผิวหนังอักเสบจากเชื้อรา แล้วก็จากแบคทีเรีย จากการที่เราไปเกาหนังศีรษะได้ รวมถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมหงอกผมร่วง เพราะว่ารากผมอักเสบเรื้อรังนั่นเองครับ ข้อที่สอง คือแชมพูที่ใช้จัดการปัญหารังแคส่วนใหญ่เนี่ยจะมีส่วนผสมของ salicylic acid เซเลเนียมไดซัลไฟด์แล้ว ceramide แล้วก็วิตามิน อี ซึ่งมันช่วยในการฆ่าเชื้อราช่วยในการลดผิวหนังลอก แล้วก็ปรับให้ผิวแข็งแรง ข้อสุดท้ายวิธีแก้รังแคที่ดีที่สุดก็คือการสระผมตอนเช้า แล้วก็สระเสร็จแล้วเนี่ยต้องเป่าให้แห้งเสมอทุกครั้งที่สำคัญคืออย่าสระผมทุกวัน ถ้าเกิดทำได้ทั้งหมดนี้เนี่ยหนังศีรษะเราจะแห้งไม่เปียกชื้น จนทำให้เราไม่ติดเชื้อราทำให้ไม่เป็นรังแคนั่นเองครับ